สวัสดีค่ะ เซลล์อ้อยไพสารี เจริญยนต์นะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงรีวิวรถเข้าใหม่นะคะ วันนี้อ้อยมีรถนะคะ มารีวิวให้ลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นนิสสันนะคะทรงซีดานนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น NISSAN ALMERA 1.2E นะคะคันนี้เกียร์ธรรมดาค่ะ บอกเลยว่าสับกันมันๆไปเลยนะคันนี้เกียร์ธรรมดาปี 2014 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกภายในกันนะคะ ว่ารถคันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นตัดโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ โลโก้นิสสันนะคะ ตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวนะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมแบบสเกิร์ตรอบคันเลย สำหรับด้านข้างนะคะคันนี้นะคะ เราแต่งองค์ลงล้อมาให้แล้วนะ เปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้กับลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะยางใหม่ๆเลยนะ ปี 2023 ใช้กันอีกยาวๆเลย ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะสีเดียวกับตัวรถกันสาดกันแมลงนะคะ ตรงรุ่นนะคะ มือจับโครเมียมพร้อมที่รองมือจับกันรอยนะคะสำหรับคันนี้นะยางหลังก็เหมือนกันนะคะ ปี 2023 นะของเราเปลี่ยนให้ทั้งหมด 4 เส้นเลย ด้านหลังของ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะคันนี้หนูบอกแล้วว่าแต่งมารอบคันเห็นไหมมีสเกิร์ตมาให้แล้วพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะโลโก้อาเมร่านะคะ ที่สำคัญนะมีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ให้ลูกค้ามาด้วยแล้วนะคะ 3 จุดค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกับของเจ้า NISSAN ALMERA คันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับพับไฟฟ้านะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ Airbag ABS นะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าโลนะ คันนี้เครื่องเล่นนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องของเจ้า NISSAN ALMERA กันนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ เชื้อเพลิงเป็นเบนซินนะคะ อันนี้แผ่นเพจนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยงัดนะคะ เครื่องยนต์นะคะ แบบนี้เลยประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ กับ NISSAN ALMERA ส่วนฝากระโปรงนะคะ จะแบบนี้เลยมีสติกเกอร์มอกนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ สำหรับค่าตัวนะคะของเจ้า NISSAN ALMERA เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะรถปี 2014 นะคะ ค่าตัวเบาๆนะคะ อยู่ที่ 249,000 บาทค่ะ ลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจน้องรีบจองด่วนเลยนะคะ 0935871643 เซลล์อ้อยยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวจบรีวิวไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ